โอเคพร้อมนะครับสวัสดีครับวันนี้ยุงโรชาแนลนะครับจะมาเล่าเรื่องถึงเด็กในร้านจิตป่วนให้รับให้ฟังนะครับคนนี้เป็นคนที่แปลกกับเขาเพื่อน,นครับเวลาที่จะมาเล่นเนี่ยมาเล่นเกมเนี่ยชอบเล่นห้าบาทเนี่ยคือแบบเล่นห้าบาทจะเหมือนทํางานแบบบางทีทํางานแบบก่อสร้างอะไรขึ้นมาเนี่ยมือเมือไม่ไม่ได้ล้างครับ เป็นข้าวแบบแบบอะไรล่ะเป็นข้าวแบบปูนอ่ะปูนติดมืออยังไม่ได้ล้างอ่ะแล้วมันเล่นเกมอ่ะเอออา,เอายุประมาณเท่าไหร่ครับอายุประมาณยี่สิบแปดยี่สิบเก้าแล้วครับแต่เหมือนว่าโไม่เด็กกันนะพี่อ่าสตีเหมือนไม่ค่อยดีเ่อะเออบางบางวันนะเข้ามาที่ร้านเว้ยเข้ามาที่ร้านเปิดเครื่องเจ็ดเว้ยแต่ไปเล่นเครื่องเก้าเออแล้วก็เดินไปปิดเครื่องเจ็ดต่อไอ้ <c oughs> ห้าเฮ้ยแบบเฮ้ย <c oughs> มึงเล่นห้าบาท <c oughs> มึงจะ เปิดให้เปลืองไฟ,ฟกูขนาดนี้เลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยเอชอ,อ, <S <S อชื่อน้องกอไก่ละกันอ่าชื่อน้องกอไก่จะปั๊มแรงอยู่หรือเปล่าพี่ใช่เล่นเกมในเฟซบุ๊กเออเล่นกมในเฟซบุ๊กด้วยเกมในเฟซบุ๊กครับไอ้พวกอะไรนารูโตะอะไรล่ะวันพีชอะไรที่มันรวมกันน่ะที่มันต่อสู้เอแล้วก็เปิด <S <S เขามีเฟซบุ๊กเนียพี่เฟซบุ๊กเออเดี๋ยวจะเล่าเรื่องเฟซบุ๊กด้วยเดี๋ยวตอนนี้ก็เล่าเกินๆด้วยก่อน อ่าเขาประมาณเท่าไหร่นะยี่เจ็ดยี่แปดใช่ไหมอืมไอ้มันไม่เด็กกันะพี่เออแต่เรียนไม่จบไงคือบางคนในโรงเรียนนี่แบบยังไงอ่ะคือไม่มีใครครบมั้งคือไม่รู้จะครบใครอ่ะแบบพูดเร็วมากอ่ะบางทีแบบเหมือนปรับเสียงคียตัวเองไม่ได้อ่ะเข้าใจไหมเวลาเดินเดินเข้ามาที่ร้านบางทีก็พูดเสียงดังมาเลยเว้ย ไล่นเกมหาบาทครับอะไรเงี้ยเออ <S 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 แบ,บ่ผมจะ, <S <S ะตะโกนทำไมเนี่ยบางทีก็เสียงเบาเล่นเกมหาบาทครับเหมือนหมดแรงอะไรเงี้ยเออผมเล่นห้าบาทไปปุ๊บมันก็ตอนนั้นเว,วเ้ยบอกเฮ้ยเล่นเกมเสร็จห้าบาทวะปิดเวลาเลยครับเล่นอีกแป๊บนึงครับอะไรเงี้ยเสียงแบบประมาณนี้เลยแหบๆเงี้ยแหบเสนเนีแหบเสนเหี้ยไม่่โวะพี่เล่นเกมปล่อยเลยครับเออปล่อยไเว้ย ตอนนั้นเล่นประมาณสิบบาทแล้วว่าอ่ะเลิกแล้วครับเออแฟนคิดไงแฟนคิดคิดเงินไอ้เมืองบอกสิบบาทเลยเหรออะไรเงี้ยเออ,เ,อ,อเล่นไปชั่วโมงหนึ่งไม่สิบบาทไมหมฮ่าเออชั่วโมงสิบบาทไง,ไงที่หลานอเอ๊ยถูกมาอือนั่นแหละมันก็มาเรื่อยๆแหละจะเล่นแต่เกมเฟซบุ๊กวันนั้นเว้ยไปนั่งอยู่ข้างๆมันพอดีเลยก็เห็นแอบแอบ,บเหลือบเห็นไงในเฟซบุ๊ก ชื่อชื่อจริงชื่อวอแหวนไงชื่อเล่นชื่อเกอไก่อ่าเอาแค่นี้พอเออนั่นแหละเดี๋ยวมันมาสองพีกันไหมชอบในเฟซบุ๊กอ่ะเออบางทีก็เล่นหกบาทจะมีหกบาทก็เล่นหกบาทเอาไหมเล่นหกบาทครับนี่เสียงเหมือนเดิมด้วยเออเล่นหกบาทแบบเสียงแบบบางทีก็ดังที่ก็เบาอะไรเงี้ยเออเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากเว้ยแล้วแพ่งมีสิบบาทอย่างเงี้ยทำไมไม่เล่นสิบบาทเลยวะ เล่นห้าบาทแล้วก็ปล่อยเราก็รู้ไงว่าตอนนั้นมันเคยติดเงินเราเว้ยติดเงินสองบาทอะเออที่จริงมันมีแปดบาทใช่ไหมแต่มันปล่อยไปสิบาทแล้วอะหังสิบบาทเ<า>ลยเลยครับเออก็ให้แปดบาทแล้วว่าติดไว้นะพวกนี้เดี๋ยวเขามาให้นะสองบาทเออหายไปสี่ห้าวันจนน้องมันมาเล่นเกมอ่ะจนน้องมันมาเล่นเกมอะนนอมมกอะ็บอกเฮ้ยเอ้ยมีน้องเลยอะพี่เออน้องนี่แบบสติปัญญาปกติ เหมือนออเหมือนคนธรรมดาไงแต่นี่แบบเหมือนด็อกเตอร์แล้วอ,ะอ่ะแบบไปคุยกับใครไม่รู้<ห> <ๆ S 2> เรื่องอะไรอย่างเงี้ยหลายหลุมเอ,อ้ยเออไม่รู้เห <c oughs> มือนกันเ่ะเออนั่นแหละก็เลยให้น้องมันเป็นคนจ่ายสองบาทไว้เออพี่แกเนี่ยติดเงินสองบาทตั้งนานแล้วเออเอากับผมก็ได้ครับอะไรอย่างเงี้ยอ่ะเสร็จแล้วมันนั้นเว้เล่นเฟซบุ๊กเขาจะมีแต่เฟซสาวเต็มไปหมดเลยนะเว้ย มันต้องมีเฟซเฟซหนึ่งเลยเป็นแบบผู้หญิงเหมือนเป็นรูปภาพให้กดอ่ะเข้าใจป่ะเคยเห็นป่ะเหมือนเป็นวิดีโอคลิปอ่ะแต่รูปภาพให้กดอ่ะหลอกหลอกอกเออหลอกหลอกไอ้นี่ก็แบบยังไงดีอะโง่โง่เลยดือยความหื่นหื่นจัดเลยอะรูปภาพผู้หญิงแบบอึมอไรอะไรเงี้ยอ่าอะไรเหมือนว่ากดติดตามกดคลิกอะไรเงี้ยมันกดเข้าไปไว้เราก็หันไปแอบดูอ่ะเลืมเรมดูอยู่ข้างๆกันไง ก็เล่นเกมไปแล้วก็เลือบเลือบดูกูเห็นแล้วเอ้ยมึงโดนแล้วไวรัสแน่มึงเอ้ยมึงโดนแน่ปุ๊บพอกดเข้าไปปุ๊บใส่ไอดีเฟซบุ๊อีกครั้งเอาไอ้กูเอ้ยให้มันคงมันก็อายุยี่เจ็ดยิบแปดปีมันไม่น่าจะโง่อะไรขนาดนั้นหรอกไม่ใสหรอกมั้งไอหานี่แม่งใส่ไปเลยไอดีพาร์ c เฟซบุ๊โอ้โหกูแบบเอ้ยอะไรวะ แล้วก็ลองดูแม่งขึ้นภาษาหาอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยหน้าจอมันแม่งก็ปิด Facebook เปิดใหม่โดนไปแล้วไวรัสไอหาโจนแม่งก็คิดว่าเอ้ยกูได้แล้วนี่เฟซบุ o กนี่เดี๋ยวกูจะต้องเข้าไปไปโกงเงินชาวบ้านอะไรอย่างเงี้ยเออโจนโจนพวกแฮก Facebook ไงไอหาที่ไหนได้ตอนนั้นไม่มันมเล่นแล้วมันเลิกแล้วใช่ไหมพอมันต้องเล่นเลิกแบบว่าล็อกหน้าจอเลยนะว้ถึงจะลุกอ่ะเข้าใจป่ะ เอาชัวร์เอ็พี่เออเอาชัวร์ว่าหมดเวลาแน่ๆ <c oughs> ตอนนั้นพ่อมาตามเว้ยเออพ่อมาตามตอนแรกที่ร้านเนี่ยมีกฎด้วยว่าเออถ้าเหลือประมาณชั่วโมงห้าสิบอย่างเงี้ยหรือชั่วโมงสี่สิบเนี่ยจะตัดนะถ้าฝากนะเ <c oughs> หลือชั่วโมงครึ่งอะไรเงี้ยนะเอออันนี้มันเหลือชั่วโมงสี่ตอนนั้นเล่นเท่าไหร่วะสี่สิบสองนาทีเว้ยเออเหลือสี่สิบสองนาทีตอนนั้นได้สิบบาท อกว่าอได้ครึ่งชั่วโมงนะบอกได้ครึ่งชั่วโมงนะเออมันบอกสี่บสองนาทีครับเอออ่าสี่ิบสองนาทีดะเขายกละเว้นไว้ในฐานที่เขาใจไงไอ้น,นี่นเนาีท่เน<ะ>ี <laughs> เหมือนเหมือนจาวีนะเออโอ้บางทีแม่งแบบทํางานมาแล้วตัวมันมอมแมมแล้วมันเวลาเวลาจะจะ,จะเล่นเล่นอ่าอะไรวะพิมพิมคีย์บอร์ดนะเว้เขาจะลูดลูดคีย์บอร์ด ได้ยินเสียงว่าแบบโอ้ยแม่งเก่งอะเออแบบลูกคีย์บอร์ดเฟปแล้วก็พิมพ์ติจิจิจิมองทุกตัวอักษรเออมีบอร์ดพี่ตัวก็ปกหรือเปล่าเออไม่รู้มือมันแล้วก็ปกไงจะบอกว่าไปล้างมือก่อนนั่นก็เก่งใจลูกค้า V I P ด้วยเออแล้วตอนนั้นมาเว้ยแม่งไม่รู้ว่าแบบส้วมที่บ้านเต็มหรือแบบที่บ้านไม่ให้ขี้ก็ไม่รู้อ่ะ เหมือนอัดอั้นมาแล้วม่งขี้ทิศล้านอ่ะโอ้โหพอเขาปลดทุกเสร็จเท่านั้นแหละขี้เสร็จแบบเหมือนแบบอดกั้นมาประมาณหนึ่งถึงสองอาทิตย์อ่ะเข้าใจไหมกลิ่นอ่ะมันไม่เหมือนคนธรรมดาไงคนธรรมดาแบบเอออ่าโอเคเหมือนแบบขี้ใหม่ๆนะจะเหม็นอะไรเงี้ยอันนี้เหมือนแบบแบบอะไรวะขี้ผสมถ่าสารกรรมถันหรืออะไรทุกอย่างอ่ะแบบมันเหม็นแบบ ขึ้นจะมูกพี้ไปข้าต่อยกมันนะแบบแม่เราไปชีไงเออแต่เด็กคนนี้ดีเหมือนตัวตัวสกปรกว่าแมมนะแต่เวลาขี้นี่ล้างสะอาดเว้ยแต่เด็กบางคนแม่งติดคอหานอะไรเงี้ยโอ้ยเมียด่าเละเลยเอ่นั่นแหละเออคนนี้แม่งใส่รหัสเฟซบุ๊กไงเรื่องรับโปคิปโปนะฮะ กูคิดว่ามังโดนแล้วไอ้ฮะพอมันล็อกหน้าจอปุ๊บเท่านั้นแหละแล้วก็พอหมดเราต้องเปิดเปิดไปดูใช่ไหมล่ะ,อะเออเพราะก็เกมแมงฉลาดแมงฉลาดมันเอามันมนปล่อยเกมตัวเองไว้แล,<อ>ละให้มันตีแบบออโต้ตึงตึงต๊งตึงต๊งอย่งเออมันก็ไม่โง่นะเนี่ยเออก็ดูเลยเรื่องปลดล็อกหน้าจอเป็นปล่อยเวลาแล้วก็ไปดูของมันเออนั่นแหละชื่อวอลแหวนชื่อจริงอายุ 27, ประมาณยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดปีเว้ย แม่งเฟซปอลไหมฮะโจรนี่แม่งอดอดแฮกเลยนะจรบอกกูก็รอแล้วนหนไม่น่ามีคนยโง่้อเด็กในร้านจิตปวดนี่กูพิมพ์ผิดก็วะจออีต่อต้องมีรอเรือไหมไม่มีใช่ไหมเออไม่มีพี่เออแสดงว่าไม่ตกภาษาไทยนะฮะนี่แหละคนนี้แม่งสุดยอดแล้วคนนี้ยสุดๆในร้านแล้ว แล้ววันนี้นะเว้ยวันนี้สดๆเลยมาด้วยอ่ะพี่มาวันนี้มาเว้ยไี่เรื่องเครงว่างเลยครับไอเงี้ยเหมือนเหมือนเหมือนบางทีมันคุยกับน้องมันน้องมันยังฮะอะไรนะแบบไม่รู้เรื่องอะ่ะม,มันเป็นเด็กสามจีไงเด็กสไม,ไมัยแบบพูดเร็วอ,ะอ่ะเด็กดิจิตอลอ่ะรู้จักดิจิต,ลจตลอลฮะเออเออแบบเด็กแม่งดิจิตอลอ่ะแมบบ่งโอโ้โหมาแบบพูดเร็วอ่ะ จนแบบบางทีพ่อแม่ฟังไม่ทัาอะไรเงี้ยอืมแล้วมันเดินบางทีมันมาหาหาน้องมันนะเไว้เฮ้ยเดินเข้ามาในร้านมันก็ถามคนอื่นเจอน้องผมเจอน้องผมไหมแต่แต่ผมไม่อยากจะพูดว่าชื่อไงอ่ะเอาเอาไปเจอน้องผมไหมครับแทนหนอยมันก็รู้ว่าน้องมึงไม่อยู่ที่ร้านมึงก็เดินไปเดินมาถามอยู่เด่ะไม่รู้ไม่รู้คนอื่นก็ไม่รู้ไงเพื่อนมันเพื่อนน้องมันอะไรเงี้ยเออ ตอนนั้นแม่งเล่นแล้วอารมณ์ค้างเลยอารมณ์ค้างแม่งเจอน้องมันอยู่ให้พี่เงินหน้าแบบนพี่ขอยืมหน่อยยืมยืมน้องโอ้โหเอ้น้องยังเรียนอยู่เลยฮะพี่แม่งทำงานอะทําแบบเหมือนก่อทรงก่อสร้างอะไรทุกอย่างช่วยพ่ออะไรเนี้ยเออเล่าถึงไหนวะเออวันนี้แหละวันนี้เลยสดๆร้อนๆก็ตอนนั้นเล่นเกมอยู่ใช่ไหมล่ะมีเครื่องว่าไหมครับ มันก็เห็นมันก็เห็นเครื่องข้างๆข้างๆกูเนี่ยแหละเปิดอยู่มีเครื่องร้านไหมครับมึงเห็นไหมแบบอยากอยากจะพูดไงแต่ไม่พูดไงพูดในใจว่าอ๋อเครื่องนี้ชี้ชีช้ไป <c oughs> อ๋อครับมันก็เดินไปอเออให้ไปไปดูอ่ะมันเดินมันเดินไปที่ร้านเข้าไปข้างในเดินออกมาปัจจัยยายนออกไปเฮ้ออะไรวะมันขโมยรามหรือเปล่ามันมันคิดอะไรวะ แบบว่าเฮ้ย hey, แม่งคิดอะไรวะเฮ้ย hey. ประมาณสิบนาทีหรือถึงประมาณเท่าไหร่วะถึงยี่สิบนาทีมั้งประมาณสิบถึงยี่สิบนาทีอะแม่งขี่จักรยานกลับมาใหม่เออแล้วเลยถามมันอา้าวขอไก่อ้าวข้อไกอ่ขอไก่ไกดิการนะอา้าวทำไมตอนนั้นมาแล้วไม่เล่นละ่ะอ๋อลืมตังจะบ้านครับ <c oughs> ลืมตังห้าบาทลืมตัง ไอคิดที่ตัวมีกี่บาทมันไม่มีทักบาทเลยพี่ก็คือจะเล่นไงแต่แบบเฮ้ยลืมตังมาว่ะห้าบาทอย่างเงี้ยปั่นจักรยานกลับไปเอาอีกเออก็เลยมาเล่นโอ้โหเสียวยิ่งเหงเวลามันปล่อยบอกว่าเวลาหมดแล้วปล่อยอย่างเงี้ยกลัวแบบไม่มีตังค์แล้วเดี๋ยวจะหายไปสี่ห้าวันอีกไงเออปกติมันเล่นทุกวันเหรอพี่เออเล่นทุกวันไงแต่แบบปล่อยเหมือนมีเงินเ่ยเข้าใจว่าเหมือนมีเงินแต่ถ้าวันไหนเวันไหนเขามีเงินน้อยเขาจะเล่นแบบ นับสิบบาทครับแต่แต่ถ้าสิบาทจะเสียงดัางๆหน่อยแล้วสิบาทครับแบบเฮ้ยคนเด็กร้านไอ้นี่ม่งรวยวะอะไรเงี้ยไงสิบาทเลยเออบางทีม่งเจอมาม่าม่เป็นไปหาที่ชั้นมาม่าไงจะตั้งเรียงชั้นไว้มาม่าใช่ไหมข้างๆมาม่าก็เป็นน้ําร้อนเว้ยข้างๆน้าร้อนก็เป็นน้ําเย็นเอาไว้เด็กกดกินอะไรเงี้ยนเย็กกินฟรีอะไรเงี้ยมันไปหยิบมาม่ามาม่าพกเท่าไหร่ครับอ๋อบอกสิบห้าบาทครับสิบห้าบาทอ๋อสิบห้าบาท แล้วแม่งก็เดินไปเล่นเกมต่อคือแม่งไม่ซื้ออ่ะเออวันไหนแม่งแบบเออแม่งไม่ซื้ออ่ะกูมันจะถามทำไมวะแล้วม่เคยซื้อไหมซื้อวันนั้นแบบโอ้โหซื้อมาม่าซื้อน้ำโค้กเลยสงสัยเงินเดือนเงินเดือนออกแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยเออเล่นสิบบาทต่ออีกสิบบาทเด้อคิดดูเ่ะกินมาม่ากินน้ำแบบซี่อย่างเงี้ยโอยพราชาพราชาเออ แล้วจะมีนี่ยพวกกระเทยสองคนเนี่ยเขาชอบแบบนินทากันไงนินทาไอคนเนี้ยแฟนแกแฟนเก่งยอย่างเงี้ยแบบแฟนนินทาแบบไม่ให้ได้ยินไงเออวัแหวนชื่อจริงวแหวนจำไหม <laughs> เออชื่อเล่นก็ไก่ฮนะนี่แหละจิตป่วนอะป่วนนะคนนี้ยอย่าให้ขี้เลยนะ <laughs> <laughs> มันต้องอยู่ <laughs> ไ,มไม่ได้ก็ต้องไปเอาแบบ น้ำยาสระผมน้ำนแล้วก็ไอเนี่ยอะไรสไลา์อย่างเงี้ยไปใส่ใส่แล้วก็แบบเทราดประมาณสี่ห้าครั้งอ่ะจนกว่กลิ่นมันจะหายไปอ่ะโอ้โหคือแบบบางทีเรานั่งอยู่ไงนั่งเล่นมันขี้หรือเปล่าไม่รู้ไงแล้วมันมารายาทดีนะเว้ยขี้จะเยี่ยวนะเว้ยเฮ้ยยา้าอองน้ำเลยครับแม่งเหมือนคู<อ>เลยจริงเออเฮ้ยากองเองเอ,เอ,เอไม่รู้ ถ้ามึงเข้าช้านี่กูว่ามึงขี้แน่นอนเลยเดี๋ยวกูต้องไปจัดการกลิ่นมึงแต่ถ้ามึงเข้าเร็วนี่มึงเกี้ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้แม่งนินสัยดีแล้วไม่ค่อยขี้ที่ร้านเออไม่ใช่มันไม่ค่อยมีไอจีนหรือเปล่าพี่ไม่รู้ตอนนั้นเนื้อเขาซื้อสกูตเตอร์มาเว้ยรู้จักไหมสก,ตตสกูตเตอร์อะสกูตเตอร์อะไรวะพี่รถที่ไม่มีเกียร์เหมือนคิกฟีโน่อะแต่มันเป็นสกูตเตอร์คันเก่าๆอะ อมีตังซื้อเยเหรอคันสีเหลืองไม่รู้ซื้อปลาหรือพอนเหมือนรถป๊อปไปนะเออขี่มาต๊<ม>าอตต๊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 พราะาจมาเออแม่งเห็นว่ากี่สองสามวันหายไม่กล้าถามเว้ยเดี๋ยวไป <c oughs> หาว่าอ้ฐานะเขาไม่ดีอะไรเงี้ยอหรือขายกินไงออซื้อจักรยานใหม่มาเลยเฮ้เราก็แบบพอดีน้องน้องของแฟนไงเขาชอบตอนกลางคืนเขาจะเอารถเข้าใช่ไหมล่ะเราก็ เฮ้ยจักรยานคันใหม่นี่ของน้องไอ้นี่ว่ากอไก่น้องกอไก่แต่ว่ามันขวางทางอยู่ก็ต้องยกไปไว้อีกที่หนึ่งให้รถรถจนน้องเข้าไปจอดไงเวลาไปเก็บอ่ะเออเราก็ยกแม่งไอเนี่ยอานอานแม่งยกขึ้นนมาแบบตั้งเกือบตั้งฉากอ่ะอานมันอ่ะแม่งนั่งไงวะรู้จักอานไหมไอที่นั่งอ่ะอ่านบอกบอกเขาเรียกว่าอานอานเหมือนอานม้าอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห แต่บางทีขี่แม่งต้องไอเนี้ยยืนขี่เขาจะไปขึ้นมายังไงยืนขี่ก็อา่านแบบมันหลวมมั้งเหมือนมันหลวมไง<อ>เวลานั่งปุ๊บแม่งจะเหมือนจะหงายท้องอ่ะ<อ> <c ười> เออพดลงไปอ่ะเออเหมือนว่าเวลาจะจะ,จะ,จะ,จะนั่งก็คือต้องนั่งให้มันตรงกลางพอดีอ่ะเข้าใจป่<อ>จะแต่นั่งริมแม่งก็เออหงายไงแต่นั่งหลวมออหลวมเออมันหลวมไง เออเห็นแม่งทุกครั้งแม่งต้องยืนขี่มาทุกครั้งอ่ะไม่ใช่รีบนะเออไม่ใช่รีบไม่รีบคือกูนั่งไม่ได้นั่งไม่ได้กูนั่งเดี๋ยวกูงายหลังเออจะเป็นตุจักรยานเหมือนของเด็กอ่ะเออมันประมาณเท่าไหร่วะเม็ดเม็ดกว่ากว่านิดนิดเออสีเขียวเลยนะเป็นงานสีเขียวเราไม่กล้าจับมือไงเราไม่กล้าจับแฮนไงเวลาเรายกไปเนี่ยเราก็จับแม่งตรงตรงไอเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรวะพวกโค้งเออแล้วจับตรงโค้งว่าแล้วก็ไปตั้งอ่ะไม่กล้าจับตรงแฮนด์น่ะกลัวมือเป็นเชื้อโรคไม่ใช่เลยหรอกแบบกลัวรถเขาเลอะไหอกลัวหล่นเลอะเลยคือเวลานี่เราพูดนี่เราเอาหานะไม่ใช่แบบไปว่าเออนองเขาอย่างเงี้ยอ่ะเราแต่เราพูดให้ฟังไงเราเจอเหตุการณ์อย่างนี้ต้องทํายังไงเออเออลูกค้าอย่างนี้ต้องทําไงโอเค ใครถามอะไรเมเนี้โอ้แบบคนนี้แต่สุดๆจริงๆอ่ะตอดตอดแต่ก่อนนี่จะเล่นเล่นสองบาทได้ไหมครับโอ้โหมึงเปิดแต่ก่อนไงแต่ก่อนแม่งไม่มีโปรแกรมจับเวลาอย่างงี้ไงขั้นต่ำห้าบาทอะไรเงี้ยเออสองบาทได้ไหมครับโอ้โหแม่งแบบทำ้ายจิตใจอ่ะมึงเปิดนี่ก็เสียเลยสองบาทแล้ว เปิดเครื่องนี่ประมาณสี่ห้าบาทแล้วเ,เล่นสองบาทอะไรนเงี้ยให้มากี่นาทีสองบาทเลยก่อน,นต่อบาทนึงเออแต่ก่อนมีต่อบาทนึงนี่เท่ต่อบาทนึงครับ<อ>ก,กําลังอารมณ์ค้างไงมาใช้เงินคุณเด็กคนนี้แม่งไม่ธรรมดาตอนนั้นผมกินอะไรวะไก่ต้มอยู่มั้ง<อ>ไก่ต้มขอขอ,ขอขอกินได้ไหมครับฮ<อ>เฮ้ยเฮ้ยไ,ไม่ได้ไม่ได้ยังเพิ่งกินข้าวเย็นอะไรเงี้ย ยามาขออะไรเงี้ยมันก็อยากกินไงขอ๋อดื้อเลยกูตั้งตัวไม่ทันกูเลยบอกปัดอะไรว่าเออถ้าบอกให้กินต้องใส่หมดจ้าหมดหมดของข้าวด้วยได้ไหมครับเออก็เลยเออโหแบบมันยังไงแล้วแสดงออกเป็นเด็กแสดงออกพี่เออมันจะว่าเด็กก็ไม่เด็กแล้วนะเป็นผู้ใหญ่สุดในร้านละที่ที่มาเนี่ยโอเคนี่ก็จบไปแล้วครับ <c oughs> เด็กในร้านจิตป่วนนะครับ <c oughs> ป่วนจิตด้วย <c oughs> เออโอเคครับวันนี้ก็ยูโรชาแนลเอาไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ